สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ มาเจอกัน ตอนนี้กับประมาณสิ5โมงแลงแล้วนะคะแม่บ้านก็เฮ็ดกับข้าว Oh, it's okay, let me talking. Why? ลูกก็ยังมาออกกล้องนำ <laughs> มื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวออกไลฟ์นะคะบ่ได้ว่าเฮ็ดอยู่ YouTube ดอกแม่บ้านเฮ็ดแม่บ้านมีแฟนเพจนะคะแม่บ้านก็ไลฟ์อยู่แฟนเพจเพราะว่า YouTube ก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งก็รอจั่งซี้นะคันไลฟ์อยู่แฟนเพจเขามีคนเบิ่งคนไปคอมเมนต์จั่งซี้ <laughs> แม่บ้านก็เล่นเพราะว่ามันใช้เวลานะคะแม่บ้านเฮ็ดขนมมัฟฟินนะคะแล้วก็อบแล้วก็นี่นะสิมีช่องช่องหนึ่งช่องของอันที่ว่าเฮ็ดอยู่ในนี่ YouTube ก็ส่วนมากก็จะเป็นอัดคลิปเว้าแล้วก็ลงจั่งซี้นะหรือคือคลิปไปเที่ยวแต่ส่วนมากลางเทื่อก็บ่ค่อยได้อัดคำว่าไปเที่ยวมันบ่ค่อยได้ไปแล้วล่ะตอนนี้ ก็อยู่แต่บ้านนะคะ แล้วก็ไปออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆเพราะว่ารัฐบาลเขาก็บ่ให้ขับรถไปออกกำลังกายเกิน5ไมล์นะคะ ประมาณ5-6โลนี่ล่ะขับรถเขาก็บ่ให้ไกลจากบ้านเจ้าของจั่งซี้นะมื้อนี้นะคะ วันนี้แม่บ้านไปเดินออกกำลังกายแถวบ้านเจ้าของนี่ล่ะคนหลายหลายวันไปเอาบุญ ตามธรรมดาแม่บ้านก็เป็น local โลหยังคือเป็นคนพื้นที่นะคะยามไปเดินออกกำลังกายตามธรรมดานี่คนก็บ่เยอะจั่งซี้นะคะนี่คนหลายคักรถฟืนวันวืนวันพาลูกพาหลานออกมาเดินมาย่างโอ้ยหลายคักเอามาคุยกันต่อนะคะ เมื่อกี้ลูกอยู่ในห้องครัวนำมันเสียสมาธิในการเว้านะคะผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดตึงตังตึงตังใส่ <laughs> เอาเว้าแล้วก็คนหลายหลายอันไปเดิน กลับมาก็เลยมาเฮ็ดขนมนี่ล่ะมัฟฟิน อยู่ในแฟนเพจแม่บ้าน แฟนเพจแม่บ้านก็ชื่ออันกับแม่บ้านไทยในต่างแดน UK อังกฤษนะคะ แม่บ้านทันได้เปลี่ยนชื่อแม่บ้านถิ่มไว้ในหั้นละบ่เปลี่ยนดอกถิ่มไว้หั้นละ <laughs> แต่ว่าช่อง YouTube ก็คือ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะกับมีสองช่องอันมีนี่ช่องทางโอ้ยมีหลายช่องทางค่ะติดตามแม่บ้าน <laughs> Instagram แม่บ้านก็ยังมีนะคะ <laughs> หัวซ่าแม่บ้านบ่ได้ดอก แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ได้อันมากมายดอกเฮ็ดพออันบันเทิงเจ้าของจั่งซี้นะบ่ได้จริงจังมากมายอิหยังดอกค่ะ แม่บ้านมีเรื่องหนึ่งสิเว้าสู่ฟัง แม่บ้าน ตอนนี้ก็คือกล้องนะคะ กล้องก็เฮ็ดให้แบบว่าบ่ได้ถ่ายเต็มเต็มหน้าก็เอียงข้างเอียงหยังคือว่าแม่บ้านน้ำหนักขึ้นหลายนะคะ ตามธรรมดาแม่บ้านก็น้ำหนัก ตามยืนมาหลายปีแล้วประมาณ45 46นะคะ ยืนมาหลายปีบัดพอมา4-5ปีมานี่ล่ะน้ำหนักเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจาก40นี่ก็จนฮอด50 ตอนกลับไปเมืองไทยตอนนั้นที่ว่าอายุสิ 40 ที่ปี 2017 ก็น้ำหนัก 50 นะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่าบีว่าซั่นเถาะนะคะ ขึ้นมา 3 กิโลก็น้ำหนักหลายแล้วเนาะ แม่นบ่ เพราะว่าแม่บ้านตัวเตี้ยนะคะ แม่บ้านสูงบ่ถึง 150 แม่บ้านสูงก็ประมาณ 149 หนึ่งนะคะ สูงบ่ถึง 150 เตี้ย ว่าไง เป็นผู้หญิงเตี้ย มินินะคะ แต่กี้นี่น้อยๆ แต่กี้หนัก 43 ตั้งแต่ทันได้มีลูกนะ <laughs> มีลูกแล้วก็เริ่มขยับเข้ามาจนฮอด 45 46 ก็ยืนมาโดนเติบตั้งแต่ลูกน้อยๆ บ่ ตอนนั้นก็ทันได้ทำงานนะ บัดพอมาทำงานแคร์นี่ล่ะ เฮากินผิดเวลา กินนั่นกินนี่แล้วเฮาก็นอน น้ำหนักก็เลยเพิ่มขึ้นนะคะ มันก็เป็นปัญหาตั้งแต่ 50 ก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ 50 51 52 มาเฮ็ดงานโรงพยาบาลแฮ่งน้ำหนักขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น 52 53 เพราะว่ากิน เพราะว่าแต่กี้ไปทำงานแคร์ที่ว่าไปเฮ็ดงานกลางคืนน่ะ ไปนั่งไปเฝ้าผู้เฒ่า แม่บ้านก็บ่ได้กินกะด้อเด้ บ่ได้ไปนั่งกินนั่งหยังเด้ บัดพอเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลนี่ล่ะ กิน มันได้กิน มันได้ดื่มกาแฟดื่มชาบ่อยจั่งซี้นะ กินขนมคุกกงคุกกี้จั่งซี้ ลางเทื่อไปเข้าวอร์ด ไปเฮ็ดอยู่วอร์ดนั่นวอร์ดนี่ เขาสั่งเทคอะเวย์มากิน แม่บ้านก็สั่งนำเขา <laughs> น้ำหนักมันเลยเพิ่มขึ้นนะคะ จนฮอดประมาณ 55 นะคะ อ้วนนะคะ ส่วนมากเห็นบ่ เห็นแม่บ้านอัดคลิป แม่บ้านบ่ค่อยถ่ายเต็มตัวแม่บ้านนะ แม่บ้านอ้วน อ้วนขึ้นจั่งซี้นะ จากอันเหลียวเบิ่งส่ำนี้ก็คือจั่งบ่อ้วนละ เพราะว่าบ่ได้มาเห็นตัวจริง บ่เคยเห็นว่าแม่บ้านแต่กี้ แต่กี้ก็จ่อยกว่านี้จั่งซี้นะ บาดนี้พอมาหลังคริสต์มาสมา ปีใหม่มานี่ละกินตะบี้ตะบัน มันบ่ได้ไปไสมาไส บ่ได้ออกไปเที่ยว บ่ได้แต่งตัวสวยๆ ไป อยู่แต่บ้านจั่งซั้นจั่งซี้นะ น้ำหนักขึ้น กินช็อกโกแลตเป็นพายุนะ นี่กาแฟดำนะคะ Black Coffee ไปชั่งบ่กล้า จนบ่กล้าชั่งน้ำหนัก เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของอ้วนขึ้น ไปใส่ชุดทำงานรู้สึกว่าคับ ใส่ชุดทำงานที่เป็นเสื้อแต่กี้ยังใส่ได้อยู่ ใส่บ่ได้ ใส่หก คับแฮง คับ หายนั่งก็บ่ลงจั่งซี้นะ <laughs> ปานนั้นเด้ บาดนี้แม่บ้านเลยไปชั่งน้ำหนักเบิ่ง หนัก 57 กว่าแหม จนตกใจ จนตกใจเจ้าของ ป๊าด สิหนักเกือบ 60 ว่าซั่น เตี้ยๆ นี่แหม มันสิกลิ้งไปแล้วว่าซั่นเถาะ แม่บ้านแล้วเฮ็ดจั่งใดน้อ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลง ลงทีละขีดสองขีด บาดนี้แม่บ้านก็เห็นที่คำว่าคีโต คีโตมาโดนแล้วล่ะ แม่บ้านก็บ่ได้สนใจ บาดนี้เลยเข้าไปเบิ่งในคลิปวิดีโอวิธีการกิน วิธีการกินคีโต คือว่ากินลดแป้ง แป้ง น้ำตาล ข้าว แล้วก็ผงชูรสจั่งซี้นะ คือลดคาร์โบไฮเดรต หนักโปรตีน หนักไขมัน แต่ว่าพยายามลดแป้ง ลดน้ำตาล บ่กินผงชูรส เขาว่าจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งว่าซั่นเถาะได้ประมาณอาทิตย์กว่า ไปชั่งน้ำหนักมาชั่งน้ำหนักเบิ่งแม่บ้านหนักเหลือ55นะคะ55กว่านิดหน่อย แม่บ้านแล้วอู้มันได้ผล ก็รู้สึกว่าท้องเฮาก็สบายขึ้นจั่งซี้นะบ่คงบ่คับบ่นี่ แต่ว่ามันก็ทันได้ถึงจุดที่แม่บ้านอยากสิผอมจั่งซี้นะแต่ว่าแม่บ้านว่ามันได้ผลก็เลยอยากมาคุยสู่เพื่อนๆฟังนะคะ จุดประสงค์ของแม่บ้านเนี่ยแม่บ้านอยากลดไปจนถึง50 50แล้วแม่บ้านก็สิลดไปอีกจัก 3-4 กิโลนะอยากให้เหลือน้อยๆลงคือเก่าลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ตอนนี้แม่บ้านก็กินคีโตกินแบบคีโตนะคะ คือว่าเช้ามาแม่บ้านก็กินเบคอนนี่ล่ะเบคอนกับไข่กับหยังซี้แต่ว่าบ่กินขนมปัง กินทอดไข่ทอดหยังแต่ว่ากินแต่กับบ่ง่ายบ่กินนี่บัดนี้เที่ยงมาแม่บ้านก็ลางเทื่อก็กินอยู่แต่ว่าสิบ่หนักสิบ่กินข้าวเพราะว่าพอดีข้าวเหนียวเบิด <laughs> มันก็เลยเข้าทางพอดีเพราะว่าแม่บ้านเป็นคนมักกินข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวก็สินึ่งอยู่หั้นล่ะนึ่งกินผู้เดียวนึ่งเทื่อละกำปั้นนึ่งเทื่อละนี่นั่งกินกินข้าวเหนียวกินเช้ากินเที่ยงกินแลงกลับมาจากทำงานก็สิกินข้าวเหนียว กับก้อยเนื้อกับลาบกับแจ่วกินข้าวเหนียวกินแล้วก็ไปนอน กินข้าวเหนียวแล้วมันอิ่มโดนนะคะ มันเป็นน้ำตาล กินชาแต่กี้เดี๋ยวนี้ชาแม่บ้านก็พยายามใส่ sweetener แทนหรือบ่กินเลยใส่น้ำตาล แต่ว่าก็กินชากาแฟก็ลองกลับมากินกาแฟดำคือกับแม่บ้านกินกาแฟดำได้นะคะก็เลยบ่นี่บ่มีปัญหา มันหอมดีพร้อม ก็เลยอยากมาคุยมาเว้าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ ว่ามันได้ผล มันได้ผลเพราะว่าแม่บ้านเฮ็ดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่บ้านลดน้ำหนักไป2กิโลกว่าก็ถือว่าก็พอใจนะคะแบบว่าบ่ได้พอใจส่ำนี้ดอกอยากลดกว่านี้อยู่แม่บ้านก็พยายามเฮ็ดเรื่อยๆเย็นนี้แม่บ้านสิเฮ็ดหยังแม่บ้านสิตำแตงกับอบปีกไก่ตำแตงก็บ่ใส่น้ำตาลลองเบิ่งจั่งซี้นะบ่ใส่ผงชูรสลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่ซั้นดอกผงชูรสทันได้ดะก็ตัดดอก <laughs> แต่ว่าสิตำกินลองเบิ่งบ่กินลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดนะคะเพราะว่าตอนนั้นก็แต่ว่าแม่บ้านเป็นคีโตแบบเบาๆแหมลางเทื่อยามมื้อแลงก็ยังดื่มอยู่จั่งซี้นะที่จริงเขาคีโตเขาบ่ให้ดื่มเลยจั่งซี้นะเขาแบบอันนี้นะแต่แม่บ้านก็เฮ็ดแบบว่าบ่ได้ว่าโหมหนักทันทีทันใดดอกแม่บ้านก็ค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปนะว่ามันสิได้ผลบ่ลางเทื่อแม่บ้านก็ย่างเนื้อกินกับแจ่วกับผักซื่อๆบ่กินข้าวจั่งซี้นะย่างหรือหมูสามชั้นกินแล้วก็กินกับผักกับแจ่วจั่งซี้นะกินจั่งซั้นล่ะแม่บ้านก็เฮ็ดกินลองเบิ่งกินผู้เดียวแบบว่าแม่บ้านเฮ็ดคีโตกินผู้เดียวล่ะแต่ว่าครอบครัวแม่บ้านก็เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นธรรมดาล่ะแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำธรรมดาแล้วก็นี่หรือสิลางเทื่อก็กินนำน้อยหนึ่งกินนิดหน่อยบ่กินหลายจั่งซี้นะพยายามลดปริมาณข้าวปริมาณอิหยังลงไป ก็สิพยายามค่อยลดนะคะ มาเบิ่งกันไปนะคะแม่บ้านมาคุยเดี๋ยวแม่บ้านสิมาเว้าสู่ฟังนะคะ ว่าเป็นจั่งใดโอเคนะคะ yes แม่บ้านก็สิขอตัวไปตำบักแตงนะคะแล้วก็กินปีกไก่ครอบครัวแม่บ้านก็สิกินพิซซ่าบ่ซั่นดอก <laughs> แต่แม่บ้านบ่นี่ถามว่าหิวบ่ It's alright, just put over there, just put over there, then it's okay. ถามว่าหิวบ่มันก็สมมุติว่าคันเฮากินหน่อยๆกินอันนี้หิวแม่บ้านก็สิกินผลไม้กินผลไม้แทนกินผลไม้กินส้มกินกล้วยกินแอปเปิลก็สิกินผลไม้นะคะยามมื้อคืนแม่บ้านไปเฮ็ดงานแม่บ้านชินแม่บ้านก็กินอาจสิกินบิสกิตจักหน่อยที่จริงเขาก็ห้ามล่ะแต่ว่าเขาก็สิมีแบบอันนี้ล่ะแต่ว่าแม่บ้านมันก็แม่บ้านก็ทนเพราะว่าแม่บ้านเคยไปเฮ็ดงานยามมื้อคืนแม่บ้านบ่ค่อยกินแม่บ้านหนักกินดื่มชาดื่มหยังแทนจั่งซี้นะแต่กี้กินอยู่กินแล้วน้ำหนักมันเลยขึ้นไวนั่นล่ะไปเฮ็ดงานยามมื้อคืนก็ไปกินว่าซั่นเถาะกินข้าวเที่ยงกินข้าวแลงจากบ้านแล้วก็ยังไปกินข้าวอยู่หม้องทำงานอีก เห็นเขากินก็กินนำเขาบาดนี้มันก็เลยเจ้าของเพิ่นไข่ลืดๆขึ้นว่าซั่นพองออกพองบอกกลมกลมกลมไป อันการลดน้ำหนักเขาก็ต้องมีแรงบันดาลใจคือว่านั่นล่ะมีแรงบันเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเอามาต่อนะคะพอดีย่านไก่ไหม้แม่บ้านแล้วไก่ว่างไว้อยู่นี่แล้วเดี๋ยวค่อยสิให้กินคุยกันต่อแป๊บหนึ่งนะคะแรงบันดาลใจคือว่าแม่บ้านเล่น TikTok เห็นเขาเต้นว่าซั่นบ่ได้ว่าอยากไปเต้นคือเขาดอก แต่ว่าอุ๊ยอายุเขาเท่านั้นเท่านี้คือว่าอายุส่ำๆกับแม่บ้าน เขาก็หุ่นดีแบบบ่ได้ปล่อยตัวให้อ้วนอุ๊ยตายลืมนะคะน้ำต่อนะคะ <laughs> เปิดน้ำไว้ลืม เขาก็บ่ได้ปล่อยตัวให้อ้วนหน้าท้องเขาก็บ่มีเขาก็มีลูกสองลูกสามคือกันแม่บ้านเลยมีความรู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วบาดแฮ่งมันก็เลยอันเฮ็ดคลิปเต้นอุ๊ยกลมดิกเลยว่าซั่นน่ะก็เลยว่าอยากผอมคือแต่ก่อนอยากผอมคือแต่หุ่นเดิมๆร่างเดิมๆของเราจั่งซี้นะแบบว่าคันอ้วนนี่มันก็ใส่อิหยังมันก็บ่สวยคือในความรู้สึกของเรานะใส่อิหยังก็บ่มั่นคำว่าบ่ได้มั่นใจคำว่าบ่ได้อันนี้ดอกคือหน้าท้องมันออกใส่แล้วเราก็รู้ว่ามันพุงมันออกมันนี่พุงมันยื่นหลายจั่งซี้นะก็รู้สึกแบบบ่มีความมั่นใจ <laughs> บ่สวยคือเก่าจั่งซี้นะอันนี้คือแรงบันดาลใจแล้วก็อยากให้เพื่อนๆคิดจั่งซี้คือกันนะเพราะว่าที่มันขึ้นจนจุดสุดจุดนั้นคือแม่บ้านได้เปลี่ยนไซซ์เสื้อผ้าแล้วจั่งซี้นะคือว่าจากไซซ์8 แต่กี้ไซส์ 6 ตั้งแต่มาอยู่อังกฤษใหม่ๆ ผู้น้อยหลาย บาดก็มาเริ่มไซส์ 8 ก็โอเค ก็เป็น 8 6 6 จั่งซี้ก็ใส่ได้อยู่ บาดเริ่มมาใส่ไซส์ 10 แหม ไซส์ 8 คับว่าซั่น ใส่กางเกงยีนที่เคยนุ่งเคยหยัง กางเกงขาสั้นจั่งซี้นะ มันใส่บ่ได้ ยัดบ่เข้าว่าซั่น โอ้ย มันเป็นไปหนักตั๊วนี่ว่า มันเกินไปแล้วว่าซั่นเถาะ มันบ่เป็นตาเบิ่งเจ้าของ เพราะว่าเฮาเตี้ย คันแม่บ้านสูงแม่บ้านสิบ่ว่าเลย แม่บ้านเตี้ย บาดนี้ก็เลยมี เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ลด เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลด อันว่าอันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดจริงจังนะ เพราะว่ามาคีโตนี่ล่ะ อาทิตย์กว่าน้ำหนักลด 2 โลครึ่ง เออ แสดงว่าเฮามาถูกทางแล้วว่าซั่นเถาะ ก็บ่ได้จำกัดเรื่องกินก็ดอนะคะ เฮาก็ต้อง อันนี้ใจเฮานำคือกันนี่ล่ะ เพราะว่าเฮาก็อยากสวยจั่งซี้นะ ก็จำกัดเจ้าของ คือเขาว่าอันที่ว่าเขาไปเบิ่งหลายๆอย่าง เขาไปเบิ่งหลายๆที่เขาแนะนำอยู่ใน YouTube นะคะ วิธีการกินจั่งซั้นจั่งซี้ กินหมูกระทะ กินหยัง กินมัน เป็นหยังซี้ก็ มันก็บ่อ้วน เพราะว่าเขาใช้กฎคือว่าร่างกายเฮานี่ จากเฮาบ่กินแป้ง เฮาบ่กินคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตก็มีแป้ง พวกแป้งพวกหยังจั่งซี้นะ คาร์โบไฮเดรตมันก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาล คันน้ำตาลเฮาบ่ได้ใช้ มันก็สะสมไปเป็นไขมัน บาดนี้พอเฮาบ่กินพวกแป้ง พวกน้ำตาล พอร่างกายมันก็สิโหยหาว่า โอ้ย มันอยาก มันบ่มีพลังงาน มันนี่ มันเลยพยายามหาแหล่งพลังงานในร่างกายเฮา มันก็เลยไปเอาอยู่ในไขมันมาเบิร์นมาใช้จั่งซี้นะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาลดน้ำหนักที่เขาว่านะ หลักวิชาการเขาว่า <laughs> แต่ว่าแม่บ้านก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ บ่ได้เป็นแบบอันหักดิบแบบว่าบ่กินนั่นบ่กินนี่หักไปเลยบ่จั่งซี้นะ แม่บ้านก็ยังกินอยู่นะคะ แต่ว่าก็กินน้อยลงกว่าเก่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ ก็โอเคนะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เฮาค่อยมาคุยกันต่อเนาะ เป็นจั่งใดคีโตภาควัน จากบ่ได้ถ่ายรูปไว้ ถ่ายแล้วแต่แม่บ้านลบ เดี๋ยวแม่บ้านสิเข้าไปหาเบิ่งอยู่ในเฟซบุ๊ก แม่บ้านเคยถ่ายคลิป ได้เคยถ่ายรูปลงไปอยู่ว่าน้ำหนักหลายปานใด แต่ตอนหนัก 57 กว่าเนี่ยบ่กล้าถ่าย นี่อายว่าซั่น อายหมู่ บ่กล้าลงอยู่ในเฟซบุ๊กว่ามันอ้วน ก็เงียบอยู่ <laughs> พอมากินจั่งซี้น้ำหนักลงก็ เออ ได้ผลน่ะ ได้ผล ก็มาเป็นกำลังใจเพื่อนๆนะคะ มาลองเฮ็ดคือกัน ลองเบิ่ง คันผู้ใดว่าน้ำหนักเฮามันเกินพิกัด เกินกว่าสิคิดว่าอันนี้แล้ว อันอ้วนหลายมันก็บ่เป็นผลดีต่อร่างกายเฮาเนาะ มันก็มีโรคต่างๆมา โรคเบาหวาน โรคความดัน หลายๆอย่างจั่งซี้นะ เอา จั่งใดก็ค่อยมาคุยกันใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากนะคะ สวัสดีค่ะ